กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็มีอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งวิธีและอีกหนึ่งข้อสงสัยนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่านะครับมีคนแอบ ใช้ Gmail ของเราหรือเปล่า ขโมย Gmail ของเราไปใช้หรือเปล่านะครับขโมย Gmail ของเราไปใช้หรือเปล่า ครับเราจะตรวจสอบยังไงและ เช็คยังไงแล้วเอาเขาออกยังไงนะครับวันนี้นะครับนายช่างจนมีวิธีแนะนำนะครับมีวิธีจัดการกับคนที่ขโมย เล่น Gmail ของเรานั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆให้เราไปที่เมนู Gmail ของเราตรงนี้นะครับถ้าของใครที่ยังไม่มีนะครับให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับโหลดมาเสร็จปุ๊บนะครับมีเมนูหรือมีแอป Gmail ตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่แอป Gmail นะครับ กดเข้ามาที่แอป Gmail เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมองนะครับมุมบนขวาสุดนะครับ มุมบนขวาสุดนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีให้ล็อกอิน Gmail และ password ของเราเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นโปรไฟล์ของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บให้เรากดที่โปรไฟล์ของเรานะครับกดเข้าไปนะครับกดที่โปรไฟล์ของเรานะครับแล้วเลื่อนลงมานะครับคำว่า จัดการบัญชีนะครับคำว่าจัดการบัญชีตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่จัดการบัญชีนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาที่จัดการบัญชีเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะครับตรงนี้นะครับเลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่าความปลอดภัยเห็นไหมครับทันไหมครับ ดูตามเมาส์นายช่างจนนะครับเลื่อนลงไปนะครับเลื่อนไปหาคำว่า ความปลอดภัยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ที่นายช่างจนชี้อยู่นะครับเลื่อนขวามือไปแบบนี้นะครับให้ใช้นิ้วเลื่อนขวามือไปแบบนี้นะครับ หาคำว่าความปลอดภัยแบบนี้นะครับกดเข้าไปนะครับที่ความปลอดภัยเลยนะครับกดเข้ามาที่ความปลอดภัยเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าใครที่ อยากล็อกแบบ2ขั้นตอนเดี๋ยวนายช่างจนจะทำคลิปต่อๆไปนะครับก็จะทำให้นะครับมือถือของเรา ปลอดภัยจากคนที่ขโมย Gmail หรือแฮกเกอร์นั่นเองนะครับ มาที่เรื่องของเราดีกว่านะครับ <laughs> ก็ เรามาถึงความปลอดภัยใช่ไหมครับกดมาที่ความปลอดภัยเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนลงมาเลยนะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเห็นไหมครับ อุปกรณ์ของคุณเห็นไหมครับ คำว่าอุปกรณ์ของคุณนะครับมาที่ตรงนี้ เรามาดูว่ามือถือเนี่ยเราเคยใช้ไหมนะครับ คอมเราเคยใช้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีมือถือรุ่นแปลกๆนะครับรุ่นแปลกๆหรือว่าเราใช้แต่มือถือ ดันมีคอมพิวเตอร์มานะครับก็แสดงว่าคอมพิวเตอร์นี้แอบขโมยเล่นนะครับเล่น Gmail ของเราอยู่นะครับประมาณนี้นะครับGmail ก็หมายความว่านะครับบัตรประชาชนของเรานะครับ บัตรประชาชนของเราเลยนะครับ บางคนใช้นะครับ ข้อมูลจริงสมัคร Gmail เลยนะครับ ก็ ระวังด้วยนะครับสมมุติถ้ามีนะครับ ถ้ามีมือถือแปลกๆ หรือคอมพิวเตอร์แปลกๆนะครับ เราจะเอาออกยังไงนะครับ เราจะเอาออกยังไงนะครับ เราจะเอาออกยังไงก็เลื่อนลงมานะครับคำว่าจัดการอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ กดที่จัดการอุปกรณ์นะครับ กดที่จัดการอุปกรณ์เสร็จปุ๊บมันจะมานี่นะครับ ตอนนี้นายช่างจนใช้อยู่นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ J7 บวก ถ้าเป็น Windows เห็นไหมครับโอ้โห Windows มี 2 อันเลยนะครับ ถ้าจะเอา Windows ออกนะครับ กดที่จุด3จุดนะครับ หรือถ้าจะเอาโทรศัพท์เครื่องไหนออกนั่นเองนะครับ กดที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ แล้ว กดคำว่าออกจากระบบนะครับ กดออกจากระบบปุ๊บนะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็จะไม่สามารถใช้ Gmail ของเราได้นั่นเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเช็คแบบนี้นะครับทำตามขั้นตอนทุกขั้นตอนของนายช่างจนนะครับ Gmail ของเพื่อนๆ ก็จะปลอดภัยจากแฮกเกอร์หรือปลอดภัยจากคนอื่นที่ แอบเล่นของเรานั่นเองนะครับ ก็หมั่นเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ Gmail ของเรา สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้นายช่างจนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมตรวจเช็ค Gmail ของตัวเองนะครับ อย่าให้คนอื่นขโมยเอาไปเล่นได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ